ส่องพระยอดนิยม วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พุทธสุภาษิตวันนี้ ตัณหายะ ชายเตโสโก หมายถึงที่ใดมีความทยานอยากที่นั่นมีโศก เหรียญเปิดโลก หลวงปู่ดู วัดสแก เนื้อทองคำ แวะไปชมพระสวย รวยทรัพย์ เหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลก หลวงปู่ดู วัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่ หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิบนดอกบัว มีลูกแก้วบนฝ่ามือ มีข้อความว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเหรียญเป็นรูปยันนะอยู่ตรงกลาง และมีรัศมีโดยรอบ ยี่สิบสอง แฉก ด้านใต้ของรูปยันมีข้อความว่า พระพรหมปัญโย ดู วัดสแก อยุธยา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แบ่งเป็นเนื้อทองคำ สองร้อยสี่สิบ เหรียญ ไม่มีหนังสือ สาม เหรียญ เนื้อเงิน หนึ่งพันสามสิบหก เหรียญ ตะกั่ว หนึ่งพัน เหรียญ ทองแดง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญ นาทีนี้ถูกกล่าวขานและโด่งดังมากที่สุดอีกเหรียญหนึ่งในสายวัดสแก เด่นอยุธยานำไปใส่ตลับทองสวยสุดๆเลย ถัดมา เหรียญหลวงพ่อเสือ วัดสามกอ จังหวัดฉะเชิงเทรารุ่นแรก ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง องค์นี้ดีกรีติดรางวัลที่หนึ่งงานใหญ่ ปัจจุบันเหรียญที่สภาพสวยสมบูรณ์มีค่านิยมสูงมาก เนื่องจากกิตติคุณที่เลื่องลือของท่านหลวงปู่เสือ สมญาเทพเจ้าน้ำมนต์เดือดชาวแปดริ้ว และแถบพื้นที่ใกล้เคียง สมัยที่ท่านยังมีชีวิต มีพลังจิตแก่กล้า ปลุกเสกน้ำมนต์เดือดรักษาคนไข้จนโด่งดังไกล พระเครื่องเด่นเมตตาการค้าขายครบเครื่องดีนักแล คุณกฤชนนท์แปดริ้วฝากมาโชว์ สิงห์ห้าขวัญในตำนาน หลวงพ่อหอม วัดฉากหมาก จังหวัดระยอง ชั่วโมงนี้จัดเป็นเครื่องรางรูปสิงห์ที่มาแรงที่สุดขณะนี้ ตัวที่นำมาให้ชมกันนี้ ด้านหนึ่งมีสองขวัญ อีกด้านหนึ่งมีสามขวัญ จึงได้ฉายาว่าสิงห์ห้าขวัญในตำนาน ของแปลกหาชมยาก คุณวิชัยสายสิงห์ อู่ วี เอส เจ เจริญกิจมอเตอร์ ฝากมาให้ชื่นชม สมเด็จหลังรูปรุ่นแรก หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม อำเภอสรรบรี จังหวัดชัยนาท วัตถุมงคลทุกรุ่นของท่าน ขลังจริงใช้ได้จริง สมเด็จหลังรูปรุ่นแรก เนื้อว่านสบู่เลือด ก็เป็นหนึ่งในของดีที่ควรเสาะหาไว้บูชาติดกาย แม้จะหายากและมูลค่าทะยานขึ้นทุกวัน แต่ถ้าใครมีแล้วร่ำรวยเงินทองคล่องมือดีนักแล สนใจชมองค์จริง แวะได้ที่ร้านจินดามณี พันทิพย์งามวงวานชั้นสอง โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า ห้า สอง ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องวัตถุมงคลทุกรุ่นทุกแบบ พระปิดตายันดวงเล็ก สมเด็จพระญาณสังวร ผงเกสร เกษา พระปิดตามหาลาภ หลังยันดวงสุกิตติมา หรือยันดวงเล็ก สมเด็จพระญาณสังวร สร้างในโอกาสคล้ายวันประสูติ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ติดทำเนียบพระดีที่จับต้องได้ ยังไม่เกินเอื้อม ผสมมวลสารมากมายครั้งประวัติศาสตร์ จากพระเถระ พระเกจิคณาจารย์ชื่อดังระดับประเทศ และผ่านพิธีปลุกเสกหลายวาระที่วัดบวรและวัดไตรมิตร ฝังตะกรุด เกศา จีวร สุดยอดสิริมงคล มีสองเนื้อ ผงใบลานและเกสร มีแบบแช่น้ำมนต์ ผสมผงธูปกรรมฐาน หรือผงเดิมๆก็มี อนาคตแรงกว่านี้ พระกริ่งเสนาธิปัตย์ เจ็ดสิบเจ็ด ปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบก สร้างในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ในวันที่ สาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลอมจากแผ่นยันตามตำราการจัดสร้างพระกริ่ง พระยันหนึ่งร้อยแปดณปฐมมัง สิบสี่ แผ่นยันลงอักขระจากพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณอีก แปดสิบเก้า รูปทั่วพระราชอาณาจักร หนึ่งร้อยแปด แผ่น ออกแบบแกะแม่พิมพ์ โดยนายช่างเกษมมงคลเจริญ ผสมเนื้อนวโลหะ โดยพระอาจารย์สวัยสุมโน วัดราชนัดดาราม พิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า คราวดำรงพระสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระญาณสังวร ทรงจุดเทียนชัย และอธิษฐานจิต พร้อมพระคณาจารย์อีก เจ็ดสิบแปด รูปอาทิ หลวงพ่อโพวัดคลองมอน หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง หลวงพ่อมุมวัดนาสัก หลวงพ่อคล้อยวัดถ้ำเขาเงิน หลวงพ่อศรีวัดดอนศาลา หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอ หลวงปู่ม่นวัดเนินตามาศ หลวงปู่คร่ำวัดวังว่า หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม หลวงพ่อแพ้วัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิลวัดบางพระ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อพุธวัดป่าสาลวัน หลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัย หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไสหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงปู่ทองอยู่วัดท่าเสา หลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีสมุทรสงคราม หลวงพ่อโอนวัดโคกเดือ หลวงพ่อโอดวัดจันเสนใต้ หลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้ หลวงพ่อพรหมวัดขนนเหนือ หลวงพ่อสมชายวัดแขสุกิม หลวงพ่อคงวัดวังสันรส หลวงพ่อกลวยวัดหมูดุด หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหยา หลวงปู่สิมพุทธาจาโร ครูบาสร้อยวัดมงคลคีรีเขต หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงปู่คำวัดหนองแก้ หลวงพ่อทูบวัดแคนางเลิง หลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพธินิมิตรเป็นต้น ผู้สนใจติดต่อ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ห้า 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 เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวด ปี สองพันห้ ร้อยยี่สิบสอง วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี สร้างโดยพระครูอนุกูลปริยัติกิจ ครั้งนั้นมีหลายแบบ เช่น พระเนื้อว่านพิมพ์กรรมการ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์พระรอด พระรูปเหมือนลอยองค์เนื้อโลหะ พระรูปเหมือนพิมพ์สามเหลี่ยม เหรียญเสมา เหรียญหัวแหวน เหรียญเม็ดแตง และเหรียญเม็ดแตงเป็นต้น พุทธาภิเษกโดยพระเกจิสายใต้คับคั่งอาทิ หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออก หลวงพ่อสอนวัดปิยราม หลวงพ่อวัดโคกหมัน หลวงพ่อวัดทุ่งขา อาจารย์นองวัดทรายขาว หลวงพ่อดำวัดตุยง จุดเทียนชัยเจ้าคุณวัดนาประดู ดับเทียนชัย รุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ผู้คนที่พกติดตัวต่างมีประสบการณ์แทบทุกด้าน และหลวงปู่ทวดประทับทรงพ่อท่านหมุนร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ด้วย ผู้สนใจติดต่อ ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า แปด สอง แปด ลาด้วยคำคม จงรักตัวเองให้มาก อย่าลำบากใช้ชีวิต สวัสดีครับ